เฮ้ย มันวางยาสลบอ่ะ
Let's go.
อะดิแทงดิ แทงดิ แทงดิ มาดิ แทงดิ เฮ้ย มันวางยาสลบอ่ะ
Let's go.
ฮัลโหล
ไว้ดิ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 
โอ้โห เสือว้าว
ดิไอ้เหี้ย
มันต้องมัดขาด้วยหรือเปล่า
คุณคะ
ขวายเต้
ลงดิลงดิ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
เฮ้ยลงรถดิ
แล้วเขาไม่แทงด้วย
ไปตู้ใหม่
ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เราก็รอ F12 ไม่แทง
ตู้ใหม่หลังตู้ใหม่เลยน้อง ให้ไวที่สุด แล้วเราจะไปสัมภาษณ์พนักงานกันก่อน ยาวๆ6 โมงเช้าไปไอ้เหี้ย ไม่ให้นอน กูไม่ให้นอน จริงแม่งเอาแม่งจริง
ข้างหลังเหรอพี่
ข้างหลังอ่ะ พี่อาจจะต้องไปธุระต่อฝากกันด้วยนะ ห้ามนอนนะเว้ย กูบอก6 โมงก็ต้อง6 โมงอ่ะ เช้าพรุ่งนี้พี่ไปธุระต่อด้วย
ได้ครับได้ ข้างหลังเลยเหรอพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงถนนอะข้างหลังอะ
เมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นุ่มนิ่มอะครับ ขับอีก เหนือวะ อีกดิ ดูไปดูในไอ้ไฟดิข้างหลัง
อ๋อเนี่ย แม่น่าจะได้แค่
เอ้ยไอเจมส์ ไอเจมส์ สัก อยู่ยันสัก6 โมงเช้าแล้วกันนะวันเนี้ย
ชิลอยู่ริมหาดทราย
อาจูพาเพื่อนมาหาเรียกเพื่อนหน่อยดิ
จูเรียกเพื่อนหน่อยดิ
เรียกเพื่อนหน่อยเร็วเรียกเพื่อนก่อนเร็ว
เรียกเพื่อนดิ
ใครอะชื่ออะไรอะ
เอาก็ใครที่อยู่กับเรา
ก็ตอบสิ
ใครที่อยู่กับเรา
ใครอะใครอะ
เดี๋ยวครับสุดสวย
อันนี้ใช่เพื่อนกันจริงหรือเปล่าอะ
เออใช่เพื่อนกันหรือเปล่าไม่เห็นตอบเลย
โหลใครอะใครอยู่กับเราอะ เอ็งชื่ออะไรไอ้หนุ่ม
ไม่บอกผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิง
ไอ้คุณชื่ออะไร
ไม่บอก
เปลี่ยนแต่นามเลยนะ
เอาตรงนี้
ไม่เอาไม่เอาขี้เกียจลงไปเก็บ
ไม่เอา
มองไม่เห็นเหรอ
อ๋อจูไม่คุยกับเพื่อนเหรอไม่เหงาไม่เหงานะ
พาเพื่อนมาแล้วเนี่ยคุยกับเพื่อน
ไม่เอาไม่ต้องเอายืนไว้ตรงนั้นแหละ
ไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้แหละ
ต้องบอกว่าเพื่อนเขาไม่คุยกับจูเหรอ
จูไม่คุยกับเพื่อนล่ะพาเพื่อนมาแล้วเนี่ย
ไปสั่งอะไรมากินเลยแบบว่า
เอาขึ้นไม่ได้ อุ้มขึ้นไม่ได้
ไม่ต้องเอาไปเอาไว้ตรงนั้นแหละ
อยากกินสเต็กกวางอะพี่
สั่งมาดิ
จะปลอมทำเฮียเลย
เฮียกูเจ็บไอสัตว์กูเจ็บคอแทนเลยเฮีย
ผมไปค้าของกันนะพี่
ไอพอสไอจูเอารถไอจูไปถอดหมดยัง
ใจเย็นใจเย็น คือเหล็กที่เรามาเมื่อกี้คือเราพวก
ไอจุกเอารถไอจูไปถอดหมดยัง
ไปทำของเลย
ถอดกองหมดแล้วใช่ไหมเทอร์โบบอยจูไปจูนด้วยนะ
พวกเขาด้วย
พี่ไก่ผมยืมรถหน่อยนะ
ใครเดี๋ยวไปด้วยจะไปไหน
จูเรียบร้อยแล้วรถจัดการเรียบร้อยแล้ว
วิ่งทะลุไปตรงนี้ครับสวย
พี่เจไปเอาเพนให้ผมหน่อย
เออกลัวอะไรรวยอยู่แล้วเฮียเอ้ยนะ
สุดสวยเบาแล้วอ่ะ
มึงบอกไปยินนาง100 นึงอ่ะ
สุดสวยนะครับ
ติพูดเก่งใช่ไหม
ใครจะขาก่อขาอะไรไปครับเลยขาเพิ่มเลย
เออเขาไม่คุยกับเองว่ะน้อง
เราไม่ได้ปิดปากหรือเปล่า
สงสัยผมไม่หรอก
เธอมีทองปะ
เราแค่คุมหัวไม่คุมฟัน
ไม่มีค่ะเราไปทำอะไร
ครับเกาะเพิ่ม
ก็อยู่อย่างนี้สัก6 โมงแล้ว
ใครมีเราใครมี
เฮ้ยพี่อย่าทำร้าย
ลำโพง
ไม่เอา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 
เหมือนทิมเลยอะ
พี่ไม่เอา
อย่าดิพี่
เฮ้ยโห
อย่าดิโถ่
อย่าทำเขาทำเขาทำผมดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ปกป้องเหรอ
เออเฮ้ยนี่น้องหมูกรอบกูมาแล้วน้องหมูกรอบจัดการดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอจุกไอจุกไอจุก
อุ้ยเอา
มึงเอารถไอจูไปถอดหมดแล้วใช่ปะ
เฮ้ยอย่าทำเขา
จูนอะ
เอาลงไปดิ้นนะไหม
เฮ้ยอย่าไปทำเขาเดี๋ยวเขาตายไวไม่เอา
ไม่หนูใจเย็นลูกหนูใจเย็น
อย่าไม่หนุกนะ
มันยังไม่โยกเลยมันยังไม่โยก
วะเฮีย ใครทำอะไรกูปะเนี่ย โอ้ชัดเลย
หลบดิหลบดิหลบดิเดี๋ยวกูขอเล็งหน่อยขอเล็งหน่อย
ท้อง
ทำเขาทำผมดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องน้องใจเย็นไม่เอาน้องคุณเลือดร้อนเกิน
กรีดลั่นเลย
เอายัง
ไหนขอเล็งหน่อยขอเล็ง
อันนี้กูรู้สึกจุกท้อง
กินเยอะไปเปล่าจูกินเยอะไปเปล่าจูกินเยอะไปหรือเปล่าจู
ท้องไม่จุกเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวเงินในกระเป๋าตังค์มึงจุกแน่อันเนี้ยรถ
แล้วคนข้างล่าง
กินเยอะไปเปล่า
ไอ้ดอยไอ้เดินไม่ต้องเดินเดี๋ยวตายไว้
อย่าต่อยเยอะอย่าต่อยเยอะเอาไปเลี้ยงไว้สัก4-5 ชั่วโมง
เลี้ยงไว้หน่อยเฮ้ยไอดีกูมีเยอะไม่เป็นไรกูยอมเสียได้เพื่อความสนุก
เลี้ยงไว้หน่อย
ถีบหน้า
บอกอย่าต่อยเล่น
พี่วินขึ้นยังไงพี่
เออแล้วคันนี้เดี๋ยวกูรับพี่วินหน่อย
เคสมินีก็อยู่กันแบบนี้ทั้งวัน
สวัสดีครับสวย
ทำไมอะเขาไม่พูดเหรอ
นั่นดิ
โกรธน้องเปล่า
เขาเบ้าผมมา
น่าจะเป็นใบไปแล้วอ่ะ
ยี่ตอนแปะยาสลบมานี่ตัดลิ้นทิ้งไปด้วยปะเนี่ยเฮียมาถึงไม่พูดอะไรเลย
เดินเล่นแรงมาก
มึงโมกยาเขาจนแบบอันนี้อะดิลิ้นเขาชาหมดแล้วอ่ะ
ลิ้นเปียไปแล้วบ้างกูสงสัย
ทำเกิน
อาจูอาจูอาจู
ครับ
ผู้หญิงที่อยู่ในแก๊งผมสีเขียวๆชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อสวย
อ๋อ
เฮ้ยพี่วินไม่ต้องพาไปไกลให้อยู่แถวนี้
ใช่ไม่ไกล
แจงมีลูก
ไอ้วัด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 นี่ดิต่อแถวดิต่อแถวดิ
ๆปล่อยผู้หญิงไปดีกว่าเดี๋ยวผม
มีลูกกอล์ฟปะเอากอล์ฟมาตีเล่น
วัดไป
เขาชื่อสวยๆล่ะ
ไหนสวยจริงหรือเปล่าขอดูหน่อยสิหนูกระเป๋าอะไรลูก
ดูจากทรงน่าจะมึนหมัดอยู่นะ ไม่ตอบเลยอะ
สายยำเกินไป
เดี๋ยว
สารยำ
ใจเย็นนะพี่
ไม่มันคือแบบว่าคิดผิดหรือเปล่าวะมาที่แลนด์เราอะ
เดี๋ยวเช้านี้เขาก็ไปรอที่แลนเราแหละ
มารอถึงที่เลยวะ
สวย
หมดแล้ว
หมดเอา
หมดแล้วเอายังครับยังเวรกรรมแล้ว
ปลดล็อกให้หน่อยปลดล็อกให้หน่อยปลดล็อกให้หน่อย
เหลือหนึ่ง
ไหนไหนอยู่ไหน
ปลดล็อกให้หน่อยปลดล็อกให้หน่อยยูปลดล็อกให้หน่อยยู
ไหวไหวเราไหวเราไหวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
หมอชุบเลยครับ
สวยพีเตอร์
หมดแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวทางลงไปเลย
หมด
หมด
หมอชุบ
ได้หมดแล้ว
เลย
เดี๋ยวทางลงไปหน่อยครับ
ชุบได้ไหม
ให้เดี๋ยวทางเขาลงไปหน่อยครับ
เดี๋ยวทางออกจากพื้นที่ด้วยครับ
โอเคโอเคโอเค
เขาโดนล็อกมือเหรอเขาโดนล็อกมือเขาโดนล็อกมือหรือเปล่า
เดี๋ยวเราควรออกจากพื้นที่นะครับอาจู
ครับได้ครับขออนุญาตออกนะครับขออนุญาตออกนะครับ
หมอ
ไม่มี AED แล้ว
นะครับจะให้หมอเอาตำรวจลงไป
เอาคาเมลอนลงไปด้วยนะเอาคาเมลอนลงไปด้วย
ปลดล็อกมือปลดล็อกมือปลดล็อกมือ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
ล็อกมือ
แป๊บนึงโอเคลมไหนเดี๋ยวโดนอ่ะเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
รบกวนโอเคครับ
ขยับไม่ได้ค่ะ
อ่ะอ๋อติดอุ้มแป๊บนึงอ่ะเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ได้สามไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
นี่ไงคนนี้คนนึงนี่ไง นี่ คนนี้ไง ผู้หญิงหัวเขียวเนี่ย
คุณตำรวจชื่ออะไรคะ
สวยโดนอีกแล้ว
แครอทแครอทแครอท
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
สวยโดนอีกแล้วเหรอ เฮ้ย
ฮัลโหลครับเข้าวอลได้ครับ
เออ
เข้าวอลได้ครับ
อุ้มอุ้มอุ้มลงได้ไหมคะ
เอ้ย ชุบด้วยชุบด้วยนะเอ้าลงไม่ได้เหรอ
ลงไม่ได้ค่ะ
ค่อยๆ
นั่นไง เห็นไหม มีคนตก
เขาตายหมดแล้วพี่เขาตายหมดเลย
คิดว่าไงเราแบบ
เฮียเราไม่โคตรฮีโร่
เฮ้ย รอดได้ไงอ่ะ ขอบคุณครับ ไปทางไหนคะ
อ๋อ
คุณ
คุณตำรวจตก
หมดยังไงเดี๋ยวหมดยัง
มันเขายิงกันอยู่ปะ
หมดแล้วครับ
คนดีพระคุ้มครองและสวยฉันรอด
รถปลาปะน่ะ ไม่ใช่ มันคือที่ไหนอะไปทางไหนคะ
เฮ้ยหมอวิ่งเร็วจังอ่ะ